ท่านอยู่กับผม ช่อง HDxx38 วันนี้จะมาสอนวิธี วิธี ใช้คาราเต้กัน ขั้นแรก เตรียมมือ เตรียมมือของคุณไว้ให้ดีขั้นที่สองหาต้นหาต้นไม้ที่พร้อมตีแล้วก็ ดูทีนะ วิชา ว้าว ดูนี่ด้วย เออ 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 โอ้ยเจ็บ ไม่รู้ดิ ไม่หนามไหมวะเนี่ยเอาน้ำ นี่นะ อันนี้ไปหัก นี่ไม่หัก ไปตองนะ วิชาโรนัลโด ไม่หักแต่แต่ไปตองดูนะ นี่แหละคือวิชาคาราเต้แบบใหม่ วิชา ไอชวง นี่แหละคือวิชาคาราเต้แบบใหม่ของจริง ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ แค่นี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ อย่าลืม ว่าเขาจ้องเล่นคุณอยู่